สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในป่าโคกเหมือนเดิมนะครับเสียงจักจั่นนี่ร้องเสียงแบบว่ามีความสุขมากๆนะคุณผู้ชมนะบางคนอาจจะรำคาญนะครับแต่มันเป็นเสียงธรรมชาติที่บ่งบอกถึงฤดูนะครับคุณผู้ชมแล้วก็สมุนไพรของเราวันนี้บอกเลยนะครับดอกสวยงามมากและเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับเพราะว่าบางพื้นที่บางภาคจะไม่มีนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับอันนี้คือโสมชบานะครับผมสังเกตดูดอกของเขาดอกสีเหลืองเหมือนดอกชบาเลยนะคุณผู้ชมนะสรรพคุณของเขาบอกเลยดีมากนะครับคุณผู้ชมเป็นสมุนไพรที่ประเทศจีนกินกันมานับพันๆปีแล้วนะครับที่เมืองไทยก็มีเหมือนกันส่วนใหญ่จะอยู่ทางตอนภาคอีสานแล้วก็ตอนทางภาคเหนือนะครับผมทางภาคเหนือภาคอีสานจะมีให้เห็นทั่วไปนะครับตามป่าโคกป่าเต็งรังนี้เราจะเจอได้ทั่วไปช่วงนี้ก็จะเจอง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าดอกของเขาเริ่มออกนะครับดอกก็จะคล้ายๆดอกชบาเลยคุณผู้ชมบางพื้นที่ก็จะมีดอกสีชมพูนะครับดอกสีแดงแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเจอแต่ดอกสีเหลืองนะคุณผู้ชมนะโสมชบานะครับเป็นไม้ล้มลุกนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวท้ายคลิปเราผมจะเอาหัวของเขาให้ดูนะในประเทศจีนจะใช้รากเป็นยาแก้ปวดกระเพาะอาหารบำรุงประสาทใช้ทาภายนอกแก้บวมแก้เคล็ดขัดยอกช่วยต่อกระดูกที่หักส่วนในประเทศเวียดนามทางเหนือนะครับใช้เป็นยาแก้บิดเป็นยาบำรุงแก้เจ็บคอหลอดลมอักเสบแก้ไอแก้วัณโรคแก้ประจำเดือนมาผิดปกติแก้อาการปวดเอวปวดตามตัวแก้เวียนศีรษะแก้มุตกิดแก้อาการโรคหนองในต่างๆนะครับส่วนใบของเขาก็ใช้ถูแก้บวมแก้หิดที่มีตัวนะครับคุณผู้ชมสรรพคุณดีมากส่วนในไทยงานวิจัยยังไม่ค่อยมีเยอะนะครับแต่ทางประเทศจีนทางประเทศเวียดนามตอนเหนือเขาใช้กันมานานนับพันปีแล้วคุณผู้ชมสังเกตดูดอกนะครับปลายดอกดูนี่เป็นตุ้มออกมาเหมือนดอกชบาเลย จะมีงวงเล็กๆออกมานะครับ คล้ายๆกันกับดอกชบาเลยอ่ะมาดูที่หัวของเขานี่คุณผู้ชม หัวใหญ่มากนี่แหละครับส่วนที่เขาเอาไปทำยาส่วนที่เขาเอาไปทำเป็นสมุนไพรเอาไปดองเหล้าไปต้มน้ำดื่มนะครับบางคนก็บอกว่าโสมผีเสื้อนะครับเพราะว่าสังเกตดูของเขานะครับดูใบของเขามันจะเหมือนปีกผีเสื้อเลยสังเกตดูดีๆนะครับดูดีๆนี่นะครับอันนี้เราก็เจอได้ทั่วไปเลยนี่ นี่ใช่หมดเลยเดี๋ยวให้พี่ติ๊กขุดให้ดูนะครับจะได้ชัวร์ๆนะ เราต้องระวังหัวนิดนึงนะครับคุณผู้ชม ต้นเล็กๆแบบนี้หัวใหญ่นะครับ โอ
หัวใหญ่ครับนี่ครับ
้ สวยมาก ใครจะไปปลูกประดับก็ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเอาไปแบบนี้ไม่ตายนะ แล้วเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่เหมือนเดิม นะครับ ช่วงหน้าฝนนี้เราก็จะได้ดูดอกทั้งหน้าฝนเลย อันนี้ก็ต้นเล็กหน่อยนิดนึงนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม อลังการมาก ถ้าใครเคยกินเคยใช้หรือว่าเคยเอาไปปลูก หรือว่าเคยเจอตามป่านะครับ
โอ้หัวใหญ่มากคุณหมอ
โอ้โห
คุณหมอหัวใหญ่มากครับ
ว้าต้นเล็กๆหัวใหญ่มาก คุณผู้ชมมาดูครับ
นะครับ
บ้าดเหมือนเด็กน้อยเลย
หัวใหญ่มากครับ
หัวใหญ่มาก นี่คุณผู้ชม หัวใหญ่จริงๆ อ่ะพี่ติ๊กขุดให้ดูอีกนะครับ
นี่ต้นเล็กๆนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาเจอโสมชบาหัวใหญ่
อันนี้หัวเล็กครับ
อ่ะ อันนี้หัวเล็กแต่ก็พอดีปลูกนะ
นะครับ ครับ
เหมือนแครอทเลย แต่ตัวนี้คือใหญ่มากนะครับ <laughs> เฮ็ดตะปุอยู่
ต้นหนึ่งครับต้นเล็กๆครับ
ถ้าเราไปแล้วไม่เจอดอก
นะครับ
สามารถดูที่ใบได้เลย
สวยครับ
สามารถชมที่ใบได้เลยนะครับ
ครับสวยครับ
โอ้ยสวยจริงๆคุณผู้ชม ถ้าใครอยากได้ไปปลูกนะครับ หรือว่าอยากได้เอาไปกินเป็นยานะคุณผู้ชมนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ตรงลิงก์ให้นะครับผม ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับโสมชบาของเรานะครับคุณผู้ชมใครเคยเห็นหรือว่าแถวไหนเรียกว่าอะไรมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้ถ้าใครอยากได้ไปปลูกนะครับก็สอบถามมาดูอีกทีแล้วกันถ้าตามป่าโคกก็จะเจอง่ายหน่อยนะครับแต่ป่าเต็งรังป่าภูเขาเราจะเจอต้นใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนะรากจะใหญ่กว่านี้อีกนะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยโดนไฟไหม้แต่ถ้าป่าโคกคือโดนไฟไหม้ทุกปีแต่เขาก็ยังอยู่ได้นะครับดู สวยงามจริงๆ ดอกก็สีเหลืองสวยมากๆนะครับ ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพร ถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ